สวัสดีครับทุกคนตื่นเต้นมากครับวันนี้ผมมาอยู่กับแชมป์ UCH ของเรานะครับคุณ Libi ของเรานี่เองครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ Libi ครับ
ครับผม ชื่อ Libi นะครับมาจาก UCH
ตื่นเต้นมากก็ ผมไม่เคยเล่นกับ มือโปรเก่งๆเลยครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ด้วยก็ตื่นเต้นมากวันนี้ขอมาประลองฝีมือหน่อย
โอ้เมื่อวานยังโดน PANDA ตบอยู่เลยครับน่าจะไม่เท่าไหร่หรือเปล่า
โอ้
Libi ผมว่าน่าจะชนะง่ายนะใช่ไหม
โอ้ไม่หรอกครับ <laughs> ก็ผมรู้อยู่แล้วล่ะผมแพ้ชัวร์ๆแต่ว่าอยากลองอยากลองก็ เอาสักใครห้าเกมก่อนชนะแล้วกันนะโอเคนะครับ
ผมเล่นไม่ค่อยเหมือนใครครับมันจะแบบผมชอบย้ำเบรกรัวๆแบบยิกยิกยักยักหน่อย
อืม อัน อันนี้เล่นในคอมหรือเปล่าหรือมือถือ
PC ครับ PC เล่นในโน้ตบุ๊ก
อ๋อ โค้งแรกผมก็โดนไปแล้ว
อุ้ย
อ้าวอ้าว
แวะนิดหน่อยครับแวะนิดหน่อย
<laughs>
ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมตามไป
รีบหนีก่อนรีบหนีก่อนโดนแน่
อาจจะได้โจ๊กมาสักถุงหนึ่งนะเมื่อกี้
ๆขอไม่กินไข่พอแล้วขอสักแต้มก็ยังดีวันนี้ ไม่รู้จะทำได้ไหม
At this pace, we're gonna finish first.
ดูสิผมออกโค้งช้านะเนี่ยโดนละ
โอ้มุมนี้ดูด
โอ้โดนดูด อุ้ย พลาดพลาด เอาเอา
นี่ เอาไปสามหลุม
เรียบร้อย อุ้ยไหลไม่ถึง
ด่านนี้ผมหลบหินไม่ค่อยพ้นเลย
ห่างเลยทีนี้
We're already fast. Stay on it.
อืมไม่น่าทันครับตรงยาวแล้วตรงนี้ โดนไปก่อนครับด่านแรก เร็วมากครับ โอ้นาที40
สี่เอ็ด
ออกโค้งนี่คือก็ต้องเลี้ยงเขียวอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมว่ามันจะลดไม่ดับ
ใช่ครับใช่
บางทีแบบเลี้ยงเขียวนานเกินแล้วมันช้ามัน ไม่เร่ง สักทีอะไรเงี้ย
Your speed is marvelous.
ไม่เร่งผม ส่วนตัวผมคิดว่ามันอยู่แบบ มันขึ้นอยู่กับตอนกลางๆโค้งอะว่าแบบเราหักหน้า แดงเกินไปหรือเปล่า แต่แบบว่าตอนปลายก็แบบต้องเลี้ยงเขียวอยู่แล้วก็
Keep the momentum going.
เลี้ยงเขียวปิดโค้ง
อืมแปลว่า
แต่ผมว่ากลางโค้งนี่ค่อนข้างสำคัญอยู่
อย่าหักแดงเยอะเกินใช่ไหม
แดงได้ครับแต่แบบหมายถึงว่าหน้ารถถ้าหักองศาเยอะเกินอะโอกาสดับจะเยอะขึ้น
อ๋อ โอเคครับ อุ้ยสะกิด
Push on, we're gonna overtake him. We're closing in on the leading racer.
ตามไม่ทัน จริงๆครับอือหื
Keep pushing.
อ
Victory is within sight.
โอ้ยอันนี้น่าจะแดงเยอะเกินช้าเลยดับเลย
เพราะ
โอ้โหผมพลาดด้วยไม่ทันครับ นั่นไงชนซะด้วยโอ้โหแย่เลย ก็แค่จำทางได้แต่เรื่องลายวิ่งก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่มีใครสอน ได้แต่ดูคนอื่นเล่น
อืม
นี่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
ญี่ปุ่นผมเล่นประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับแล้วก็ พักมาเรียนมาเล่นอีกทีเซิร์ฟ นี้เลย
Your speed is impressive.
แล้วตอนหัดนี่แบบว่าหัดยังไงมีคนสอนไหมหรือว่าแบบ ฝึกเอาเองเลย
ก็ถ้าเป็นคนแนะนำหลักๆก็ซีรีนนะเพราะซีรีนเล่นญี่ปุ่นมาค่อนข้างนานอยู่
อืม
ถ้าถามแล้วผมก็ถามซีรีน
นี่แหละแล้วผมก็มาถาม
เป็นคนแรก
แล้วผมก็มาถามคุณจิบิลิบิต่อครับ
จิบิจิบิเลยเหรอครับโอ้โห
<laughs> พูดผิดพูดผิด
ชื่อน่ารักเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ลิบิลิบิอ่า อุ้ยตรงนี้มันไม่ต้องเบรกนี่หว่าโอ้
ใช่ตรงได้เลย
ตัดซะด้วย เริ่มห่างอืมดับอีกแล้ว
Push on! We've got this thing!
This is the speed you deserve.
ไม่ไหวครับไม่ทันเลยครับ
โอ้ยแต่ตอนแรก กู้อยู่นะขับกู้อยู่นะตอนแรก
อันนี้เล่น สองมือเล่น5 นิ้ว iPad
หึ กี่นะครับ
5 นิ้ว
โอ้โห
ก็กดเหมือนคีย์บอร์ดแต่ว่าตั้งปุ่มเป็นใน iPad
อ๋อ พอดีผมเล่น auto หายไปนิ้วหนึ่ง
Victory is just within our reach.
ไม่กล้าเล่น auto กลัวพลาดแล้วแบบว่าปล่อยคันเร่งไม่ได้ โอ้โหดูดจะไม่ถึงเอา
Keep the momentum going.
น่าชนเรียบร้อย
อืมเกือบแวะ เกือบแวะเหมือนกันเมื่อกี้ สะกิดนิดหน่อย
Steady. Make full use of the slipstream.
ไม่พลาดเลยอื้อหือ นิ่งมากครับนิ่งมากอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์ครับ สิทธิ์แซง เฮ้ยอย่าดับอย่าดับ
You're the fastest.
อุ้ย
Unrun.
เฮ้ย ตรงนี้ดับตลอด
มีเสียดเสียนะ
เฮ้ยได้มาสัมผัสสักหน่อย ก็ดีใจแล้ว
<laughs> รถผมถลอกนะครับทำงี้
อืม เฮ้ยได้มาสัมผัสสักหน่อย เฮ้ยดับโหผมดับ โอ้โหห่างเลยไม่ดีเลย
You always push through your limits.
โอ้ดูดไม่ถึงเรียบร้อย
อุ้ยด่านนี้ได้ลุ้นอยู่
โค้งท้ายไม่ดี
เมื่อกี้ได้ลุ้นอยู่เลยแหละ
เออแค่นี้ก็พอใจแล้วได้ไปสัมผัสสักนิด
เข้าเท่าไหร่ครับ55หรือเปล่า
ห้า
ไวนะเนี่ยไวมากเลย55นี่ซักเจสไลน์เป็น PANDA ซะด้วย ผมใช้ไลน์คุณ PANDA เลยนะ
เอาละผมปิดไว้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเปิด ออกตัวไม่เท่ากันนี่เกี่ยวกับเครื่องไหมถ้าจูนไม่ เหมือนกัน
Now that's the speed of an ace driver.
ผมจูนไอ้นี่
น่าจะเกี่ยวกับตอน กดสตาร์ทนิดนิดหน่อยด้วยแต่ว่าเครื่องก็เกี่ยวครับ ผมใช้เครื่องสองอ่ะ
โอ้ผมก็เครื่องสอง สองสามหนึ่งสามสอง
เนี่ย แสดงว่าเมื่อกี้อาจจะ กด อยู่ที่กดสตาร์ทหรือเปล่า นั่นสิ
ขอสัมผัสขอสัมผัส ไม่ถึง
อืม ได้ดูดอยู่นะ
Your pace is truly remarkable.
นิดหน่อย
อย่าดับนะอย่าดับนะอ้าวมีคนใช้เทคนิคเรียบร้อยยังไงเนี่ย เฮ้ยแล้วผมดับปะเนี่ย ไม่ถึงอีกแล้ว
You're the best! Victory's ours!
อุ้ย อืม
สะกิดเหรอ
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมต้องเบรกเลยใช่
Just a bit more, and the championship is ours!
ดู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  อืมห่างเกิน
เฮ้ย
อุ้ยอย่าดับอื้อหือจะดับอย่าง เดียวเลย
Great job! First place is just ahead.
ดับไม่ดับนี่สำคัญอยู่ที่จังหวะกดเบรกเลยครับตอนกลางโค้ง
ไม่ทันฮะดูดก็ไม่ทัน โอ้แต่ยังรู้สึกใกล้ชิดอยู่แค่นี้ก็พอใจแล้ว
<laughs>
เป็นประสบการณ์ที่ดีครับเพราะผมก็เพิ่งฝึกเหมือนกันโอ้ดีใจมาก
ครับยินดีครับผม
ๆมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งฝึกบ้างไหมครับ
เพิ่งฝึกเหรอครับถ้าเป็นการฝึกของผมผมจะชอบย้ำด่านครับแบบ หาด่านที่แบบคิดว่าแบบด่านนั้นมันได้อะไรเยอะมาด่านหนึ่งแล้วก็แบบ เอาทีละโค้งนะครับดูทีละโค้งแล้วว่าเข้ายังไงถึงจะไว
อืม
แล้วพอด่านนั้นอะเวลาเราลงเยอะๆใช่ไหมครับด่านอื่นน่ะมันจะลงตามเพราะว่าเราเข้าใจโค้งมากขึ้น
อืม
ถ้าเป็นด่านที่ผมชอบฝึกเนี่ยมันจะเป็นด่าน ท่าเรือกราฟฟิตี้ครับ ซิซิลีซิตี้
อ่า อ่า
ด่านสี่ดาวที่โค้งเยอะหน่อย ด่านฝึกชิลอนผมเลยอันนั้นด่านนั้น
ก็น่าจะเหมือนผมเลยเพราะผมก็จะฝึกเล่นคนเดียวจำทางจับเวลาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็แบบฝึกมั่วซั่วเลยเพราะว่าค่อยๆจำทางอยู่ก็เริ่มจำได้เยอะแล้ว
เล่นหลาย เล่นหลายคนก็ดีนะครับ แบบว่าเปรียบเทียบเวลากันอะไรเงี้ยมีผลอยู่
อืม
แข่งเวลากันอะไรอย่างนี้
อืมโอเค
แล้วผมเล่นแบบกับทีมผมมามีผลมากๆอยู่ตอนซ้อมทีม
โอเคก็ขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจมากๆครับ